สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่แก๊งเอิร์ธ V2 เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแก๊งเอิร์ธ V2 นะครับ วันนี้เรามาเจอกับ Welcome Ballon d'Or นะ แล้วก็สามารถซื้อได้นะผม ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไอ้ลด 50% จะหมดหรือยังครับผม อันนี้ผมก็จัดมา 2 แพ็คกับแพ็คราคาเต็มแล้วก็แพ็ค 50% ไปดูนะผมว่า จะเปิดได้การ์ดอะไรบ้างครับผมในแพ็คนี้ แพ็คแรกครับผมจะเป็น 104 แล้วก็จะมีปี 24 EP มาด้วยนะ24 สายฟ้าไปครับผม เปเลสครับ มาครับผมกับแพ็คที่สวยนะครับผม 104 ค่าพลัง 104 Ballon d'Or นะ ไปครับผม อยากได้แบบดีๆอ่ะ โอ้โห ไฟใหญ่ไม่มีเลย ชาบี้ครับ กับใบที่2ครับ 108 Ballon d'Or แล้ว มา ลุ้น รอบแรกแล้วเนี่ย โอ้โห 50% กูวาลอนครับ มาผมอีกแพ็คหนึ่งครับผมเป็นนี้น่าจะเป็นราคาเต็มไปครับ มา 104 อันนี้ Ballon d'Or ขอเปิดก่อนนะ ไม่มีสายฟ้ามาขั้น มา โอ้โห ไฟใหญ่ไม่มีครับผม มาเน่ครับ มาครับผม 104 มีสายฟ้าปน 24 EP แม่งได้ 24 EP แน่นอน ดูทรงแล้ว มา โอ้ไม่มีอะไรเลย ซาก้าครับผม Ballon d'Or กับการ์ดใบสุดท้ายนะผมสำหรับแพ็คนี้นะผม แพ็คที่ ไม่รู้ซื้อมาคุ้มไม่คุ้มนะผมกับแพ็ค Ballon d'Or มาภาวนานะผมขอให้ได้ R9 CR7 เมสซี่ มาไม่รู้จะขออะไรแล้ว ไฟใหญ่ไม่มีด้วยรู้สนิทตลอดครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมกับ แพ็ค Ballon d'Or Welcome แบบโดนเรียกน้ำย่อยเรียบร้อย โอเคครับผมสำหรับคนที่เปิดได้ดีก็โชคดีนะผมสำหรับคนที่เปิดได้เกลือก็ดีใจเหมือนผมด้วย <laughs> ฮ่า